นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้นะฮะเราจะมานะครับพาพี่น้องมารู้จักกับหญ้าอาหารสัตว์นะฮะซึ่ง หญ้าชนิดนี้นี่ก็คือหญ้าเนเปีย นะครับ หญ้าเนเปียนี่เหมาะสำหรับปลูกเพื่อเป็นอาหารวัวควายนะครับชั้นดีเลยนะครับเนื่องจากผลผลิต ที่สูงนะครับแล้วก็ ปลูกครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้หลายปีเลยนะครับ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็เราตัดเนี่ย ได้หลายปีนะครับพี่น้องถ้าดูแลดีๆนี่ก็เป็นยี่สิบปีเลย นะแล้วเราก็มารู้จักกับท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียนี่ก็ส่วนนี้เนี่ยคือผมตัด ส่วนปลายนะครับไปให้วัว นะครับให้วัวแล้วก็มันก็จะเหลือท่อนพันธุ์ นะครับเหลือเป็นท่อนแบบนี้ นะแต่ถ้าเป็นของผมเนาะถ้าเกิด ควายผมเนี่ย มันจะกินได้หมดเลยนะครับลำอย่างนี้มันก็จะกินได้มันก็จะเคี้ยวอยู่อย่างนั้นเลยนะครับอืมมันก็จะเก็บกินเคี้ยวจนหมดนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้บดนะครับถ้าเป็นควายเราฝึกให้มันกินแบบนั้นแต่ถ้าเป็นวัวนะครับวัวก็จะตัดหน่อยถ้าเราไม่มีเครื่องบดนะครับก็จะตัดปลายให้เขานะครับท่อนพันธุ์เนเปียนี้ได้หมดเลยนะครับทุกส่วนเนี่ยนะฮะได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่เกิดง่ายนะครับเป็นหญ้าที่เกิดง่ายมากแล้วก็เจริญพันธุ์นะครับแล้วก็แตกหน่อออกมานะฮะเนี่ยจะเป็นหน่อตรงเนี้ย นะครับจะเป็นหน่อแตกออกมาตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีรากขึ้นตามข้อนะครับก็เป็นหญ้าที่ล้มไปตรงไหนดินกลบก็จะเกิดตามข้อก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับหญ้าเนเปียนี่ก็เหมาะมากนะครับ ควรปลูกในที่สูงนะครับไม่ให้น้ำท่วมขังแค่นั้นก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียเนี่ยผลผลิตค่อนข้างที่จะสูง นะครับสูงจริงๆนะครับพื้นที่หนึ่งไร่นี่ก็สามารถปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้ หลายตัวนะครับ ส่วนของผมปลูกนะครับวิธีปลูกของผมก็จะปลูกแบบนี้นะก็จะปลูกแบบขุดร่อง นะครับขุดร่องลงไปแล้วก็เอาหญ้าเนเปียเนี่ยนะฮะมันมามาวางเลยนะครับทับกันไปเลยไม่เป็นไร นะครับขุดร่องไม่ต้องลึกมากนะครับเพราะว่าหญ้าเนเปียนี้บางทีแค่ อยู่บนพื้นดินยังเกิดได้นะครับข้างคอกที่วัวควายกินนะฮะไม่หมดมันก็ยังเกิดได้นะครับขุดไม่ต้องลึกมากนะครับพอแต่กลบดินเข้าไปได้นะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ผมก็จะปลูกแบบนี้ ข้อดีของการปลูกนอนนะครับก็คือว่าเเราไม่ต้องดูนะฮะไม่ต้องดูหน่อตาหน่อทางไหน นะครับเราปลูกไปเลยนอนไปเลยนะครับท่าไหนก็ได้หัวซ้ายยังไงก็ได้จะทับกันจะอะไรก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยพี่น้อง นะ เนี่ยพอเราปลูกนอนเนี่ยลำต้นใหม่เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นต้นที่ขึ้นมาจากดินเลย นะครับแล้วเวลาเราตัดเราตัดติดดินปุ๊บเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะฮะเป็นลำต้นใหม่ นะครับนี่ก็เป็นวิธีปลูกของเอ่อผมเองนะครับอืมผมก็จะปลูกแบบนี้นะฮะก็คือปลูกแบบง่ายเลยนะครับขุดจอบเดียวจอบเดียวลงไป นะครับแล้วก็เอาหญ้าเนเปียมาเวียงวางทับๆนะครับจุดที่เป็นอ่อนๆนี้ก็ไม่ต้องเอาออกนะครับเนี่ยมันมันเกิดหมดนะฮะเนี่ย นะครับหญ้าเนเปียนี้จะเกิดง่ายมากนะฮะเกิดง่ายแล้วผลผลิตนี่สูงมากตอบสนองต่อหญ้าเอ้ยต่อปุ๋ยตอบสนองต่อปุ๋ยดีมากนะครับตัดใส่ปุ๋ยนี่ก็ ขึ้นมาใหม่นะพี่น้องเนี่ยเนี่ยตัวนี้ผมปลูกไปได้ประมาณสี่วันนะครับแล้วก็เจอฝนหนักเนี่ย เขาก็จะขึ้นกันมาแบบเนี้ย เนี่ยนะฮะ เจอฝนหนักก็จะขึ้นแบบเนี้ยนะครับก็ปลูกแบบวิธีของผมตัวนี้นะฮะก็คือแบบง่ายๆเลยนะครับขุดไปแล้วก็กลบทับ นะครับแต่มันมีกรณีหนึ่งที่ดินมีความชื้นแฉะสูง นะพี่น้องดินมีความชื้นแฉะแฉะ สูงนะครับเราก็ผมก็จะปลูกแบบนี้นะตัวนี้ก็จะสาธิตให้พี่น้องดูนะครับตรงนี้เป็นขอบสระนะฮะขอบสระนี่ไม่มีความชื้นแฉะอยู่แล้วนะฮะแต่เอามาสาธิตให้พี่น้องดูนะครับเผื่อบางที่มีความดินมีความชื้นสูงนะก็จะปลูกแบบนี้นะครับขุดหลุมลงไปนะฮะแล้วก็ ขุดหลุมลงไปแล้วก็นำหญ้าเนเปียเนี่ยมาเสียบนะฮะลักษณะเสียบก็คือ ตะแคงเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยแต่วิธีนี้เราต้องดูดูดูเอาตาขึ้นด้วยเนาะเนี่ยตาแบบเนี้ย เนี่ยนะครับเนี่ยคือตาเขาเนี่ย เนี่ย เนี่ยตุ่มตาเนี่ยให้มันชี้ขึ้นฟ้าเนาะแต่เอียงนะฮะเอียงให้มากๆเลยให้มันสัมผัสกับดินเยอะๆนะครับแล้วก็ให้ยอดเขาโผล่นะฮะให้ยอดโผล่หลังจากที่เรากบ ยอดก็จะโผล่ขึ้นมานะครับนี่คือกรณีที่ผมทำนะครับแต่ กรณีที่ถูกต้องแล้วก็สุดแล้วแต่พี่น้องนะครับแต่ผมทำแบบนี้นะครับก็เลยนำมาเล่านะฮะให้ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังนะครับเพราะว่าผมก็ปลูกหญ้าเนเปียมาหลายปีแล้วนะครับปลูกมาประมาณสิบกว่าปี นะฮะก็ตอบโจทย์ในเรื่องของอาหารสัตว์นะ อาหารควายอาหารวัวนี่ดีมากนะครับแล้วก็โปรตีนก็สูงนะครับ ก็ผลผลิตมันเยอะนะฮะเราถ้าเราปลูกเป็นกอกอเนี่ยตัดมากอสองกอเนี่ยถ้ามีเครื่องบดเนี่ยบดเนี่ยมันก็ได้เยอะ นะครับเนี่ยผมก็พาพี่น้องมารู้จักกับ หญ้าเนเปียนะฮะในคลิปนี้นะครับก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เลี้ยงสัตว์นะฮะวัวควายเนี่ยก็หญ้าเนเปียนี่ก็เหมาะนะฮะเหมาะที่จะเป็นหาพื้นที่ปลูกนะครับเพราะว่าเราจะได้มีหญ้าเพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับจะได้ลดต้นทุนในการ ซื้อหัวอาหารนะครับ แล้วก็ หญ้าเนเปียนี้ก็ขยายพันธุ์เร็วนะพี่น้องนะครับเรา นำส่วนในส่วนหนึ่งไปให้เขากินเสร็จปุ๊บส่วนที่เหลือเราก็มาขยายพันธุ์ปลูกได้ต่อนะครับแล้วก็อยู่ได้นานนะครับปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้ หลายปีนะครับพี่น้องโอเคนะครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมารู้จักกับหญ้าเนเปียนะครับในรูปแบบฉบับของ สวนดอกป่ากาบเลยนะครับที่ปลูกที่ทำมานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ